สวัสดีครับผม Zbangbullet คลิปนี้ผมจะพาไปเก็บทวนกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนนะครับหากคลิปของผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ ทวนค่าพลังที่จำเป็นแข็งแกร่ง ยี่สิบ ชำนาญ สิบสี่ ทักษะของอาวุธบุกโจมตี เอฟ พี ที่ใช้ สิบหก ทวนขนาดใหญ่ส่วนที่ใช้แทงเป็นรูปโคนยาวอาวุธที่ไร้คมที่มีไว้แทงโดยเฉพาะเป็นอาวุธที่หนักและใช้งานยากแต่จะเห็นพลังที่แท้จริงเมื่อใช้สู้บนหลังม้าหรือสู้กับทหารม้าทักษะต่อสู้บุกโจมตีถืออาวุธไว้ข้างเอวแล้วพุ่งไปข้างหน้าอาศัยแรงส่งเสือกอาวุธออกไปในตอนสุดท้ายกดค้างเพื่อพุ่งตัวให้ไกลขึ้น จุดเก็บทวนจะอยู่ที่ริมเกรฟนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่จุดพร กระท่อมเรียนรู้สู้ศึกครับ ไปยังบริเวณนี้ครับ ให้เรามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ สังเกตทางข้างหน้าจะมีเนินขึ้นไปทางด้านขวามือเรานะครับ ให้เราตรงไปทางทิศตะวันออกครับ ให้เราตรงมาจนสุดทางนะครับ สังเกตด้านล่างจะมีแท่งหินอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆกระโดดลงไปครับ จุดเก็บทวนจะอยู่ที่ศพตรงปลายหินตรงนี้ครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ